รุด ฟาน นิสเตลรอยประเดิมคุมทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมแรกไม่แพ้ต่อเชลซี แล้วรุดมีความแตกต่างจากเอริกเทนฮากยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เดือดหลังเกมกับคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่ 10 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคุมทีมลีกนัดแรกของรุด ฟาน นิสเตลรอยครับ ทำได้ดีพอสมควรด้วยการไม่แพ้ต่อทีมเยือนอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ ผลเสมอออกมา 1-1 รูปเกมโดยรวมถือว่าน่าจะเป็นผลลัพธ์ที่แฟร์ต่อทั้งสองฝ่ายนะครับ ถึงแม้ว่ารุด ฟาน นิสเตลรอยอาจจะออกมาบอกว่า ผิดหวังเล็กน้อยกับการที่ปีศาจแดงไม่สามารถเก็บ 3 คะแนนได้ครับ แต่ภาพรวมทั้งหมดรุดคงต้องเข้าใจว่า 1 คะแนนในเกมนี้คงดีพอแล้วครับ ซึ่งเชลซีก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรด้วยนะ มีโอกาสที่จะหยิบ 3 คะแนนกลับลอนดอนด้วยซ้ำครับ แต่ทุกอย่างก็ออกมาด้วยผลเสมอกัน และวันนี้พจจีครับ จะมาพูดถึง character ในการคุมทีมของรุด ฟาน นิสเตลรอย มีความแตกต่างจากยุคของเอริกเทนฮากยังไงบ้างครับ รวมถึงแล้วทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในมือของรุด ถึงยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ แต่ก่อนเราจะไปพูดถึง character การคุมทีมของรุดพจจิครับนำสถิติหลังเกมมาฝากทุกคนกัน เริ่มจากผลเสมอในเกมนี้ครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับเชลซีไป1-1 กลายเป็นผลเสมอนัดที่ 27 เข้าให้แล้วนะครับกับการเจอกันของ 2 ทีมนี้ และกลายเป็นว่าเป็นการพบกันระหว่างแมนยูกับเชลซีที่ออกผลเสมอมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ อีกหนึ่งสถิติต้องบอกว่าเอริกเทนฮากทำไว้จนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แอบน่าอายเล็กๆนะ เพราะว่าในซีซั่นนี้ครับ 45 นาทีแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้เพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น ซึ่งการทำ2ประตูได้ ในแค่ 45 นาทีแรกเนี่ย เทียบเท่ากับคริสตัลพาเลซซึ่งอยู่ในโซนหนีตกชั้นด้วยนะครับ และแมนยูครับเก็บได้ 12 คะแนนจาก 10 นัดแรกในลีกเนี่ยถือเป็นผลงานที่ขี้เหร่มากๆเลย นับตั้งแต่ปี 1986 ถึง 87 ครับ ตอนนั้นแมนยูเก็บคะแนนได้แย่กว่ายุคของเทนฮากเชื่อมมาถึงรุด ฟาน นิสเตลรอยครับ เก็บได้เพียง 8 คะแนน และซีซั่นนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมในการทำเชลซีไปแล้วอีก 1 ลูกนะ เท่ากับว่า ปีศาจแดงยิงคู่แข่งได้เพียงแค่9ประตูเท่านั้นครับ เทียบเท่ากับสถิติที่แย่ที่สุดในปี 1973 ถึง 1974 ด้วยครับ นี่คือ 2 สถิติ ที่ไม่ดีเท่าไหร่ ตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มาจนถึงปัจจุบันครับ ต้องรอดูกันต่อว่าการเปลี่ยนจากรุดฟานนิสเตลรอยกุนซือชั่วคราวไปสู่รูเบนอโมริมจะดึงสถิติเหล่านี้ให้กลับมาสวยหรูได้หรือเปล่า จริงๆเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆครับ แต่ก่อนที่จะข้ามไปถึงยุครูเบนอโมริม เรามาพูดถึง character ในการคุมทีมของรุดฟานนิสเตลรอยว่ามีความแตกต่างจากเอริกเทนฮากอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากสิ่งแรกเลยถ้าเราสังเกตเห็นกันดีๆเนี่ยการคุมทีมข้างสนามของรุดฟานนิสเตลรอย จะยืนอยู่ตลอด 90 นาทีครับ จะอยู่มีส่วนร่วมกับเกมตลอดเวลาเลย และก็แน่นอนว่ามันย่อมมีอารมณ์ร่วมมากกว่าเอริกเทนฮากโดยซ้ำเอริกเทนฮากเราจะเห็นว่าเขาอาจจะเป็น character ที่นิ่งๆ ยืนขึ้นมาก็ทำท่ากอดอกทำท่าคิด แต่ก็ไม่ได้ชี้โบชี้เบหรือสั่งการออกมาเป็นรูปธรรมมากนะพอ คิดเสร็จก็กลับไปนั่ง แล้วก็คุยกับรุดบ้าง คุยกับผู้ช่วยโค้ชอีกคนหนึ่งบ้าง นี่คือ character ที่แตกต่าง แต่พอเป็นรุดฟานนิสเตลรอยครับ ไปยืนอยู่ข้างสนาม คอยชี้มีอารมณ์ร่วม คอยปกป้องลูกทีมด้วยนะครับ ในบางจังหวะที่เห็นว่าลูกทีมเสียประโยชน์รุดก็จะหันไปคุยกับกรรมการ มีการโวยวาย มี action ท่าทางออกมา และที่สำคัญครับ พอแมนเชสเตอร์เจ็ดยิงประตูขึ้นนำได้จากลูกจุดโทษของบรูโน่ แฟร์นันเดส รุดฟานนิสเตลรอยเฮสะใจเหมือนท่าสไตล์ของเขาตอนที่ค้าแข่งกับปีศาจแดงเลยครับ ส่วนเอริกเทนฮากถ้าเราสังเกตกันดีๆ ก็อาจจะมีแค่ชูกำปั้นเล็กน้อย หรือ ก็หันกลับไปแล้วก็นั่งบนมานั่งสำรองอย่างสบายใจ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะ เพราะว่าการที่ผู้จัดการทีมมีอารมณ์ร่วมกับลูกทีม มันจะทำให้นักเตะเนี่ยรู้สึก เฮ้ย เรามีผู้นำทีมที่สนใจเรา เรามีผู้นำทีมที่พร้อมเดินไปกับเราจริงๆ อันนี้ก็สำคัญครับ เพราะและที่สำคัญคือรุดฟานนิสเตลรอยมีสิ่งนี้ให้กับลูกทีมนั่นเอง อาจจะส่งผลให้ 2 เกมที่ผ่านมาที่รุดคุมปีศาจแดงในฐานะกุนซือชั่วคราวเนี่ยยังไม่แพ้ใครก็เป็นได้ครับ อันดับที่ 2 ครับ รุดเนี่ยวางแผนการเล่นไม่ฝืนธรรมชาตินักเตะเลยครับ ตำแหน่งแรกที่อยากจะพูดถึงคือตำแหน่งของแบ็คขวากับแบ็คซ้ายครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราคงเข้าใจกันว่าการที่เอริกเทนฮากตัดสินใจดึงนุสแซมัสราอุย มาจากบาเยิร์นมิวนิก น่าจะจับมาเล่นแบ็กซ้ายใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่เบอร์ 3 ด้วย ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกก่อนย้ายมาอยู่กับแมนยูเนี่ยมัสราอุยก็ถูกจับไปเล่นแบ็กซ้ายอยู่บ่อยครั้งครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเทนฮากคิด ข้ามไปอีกหนึ่ง step คิดมากเกินไปอีกหนึ่ง step ด้วยการขยับดิโอโก้ดาโลมาเล่นแบ็กซ้ายและให้นุสแซรัสราอุยเล่นแบ็กขวา ซึ่ง มันก็มีบางเกมที่แสดงชัดเจนว่าพอจับดาโลไปเล่นแบ็กขวาดาโลสามารถเติมได้อย่างธรรมชาติและ assist ให้กับเพื่อนทำประตูได้ด้วย แต่เทนฮากยังคงดื้อดึงต่อไปครับ ไม่ยอมสลับให้ดาโลเล่นแบ็กขวาถาวรจริงๆ ยังคงให้มาสราอุยเล่นแบ็กขวาและดาโลเล่นแบ็กซ้ายเช่นเดิม แต่รุดฟานิสรอยไม่คิดเช่นนั้นครับ รุดฟานิสรอยทำอะไรที่มันดูเรียบง่าย basic ที่สุดครับ ในเมื่อดาโลมันเล่นแบ็คขวาจ๋าอยู่แล้ว แต่มัสราอุยสามารถเล่นแบ็คซ้ายได้ เพราะฉะนั้นรุดก็เพียงแค่สลับตำแหน่งกลับมาครับ ทุกอย่างในเกมรับในตำแหน่งแบ็คมันก็เลยกลับมาดูดีไม่ขี้เหร่เท่ากับยุคของเอริกเทนฮากนั่นเอง ต่อมาครับอเลคันโด กานาโชเราเห็นได้ชัดว่ากานาโชก็ไม่สามารถขึ้นเกมทางด้านขวาได้ แต่เอริกเทนฮากคงมองว่าถ้าอยากจะงัดฟอร์มของมาคัส รัชฟอร์ดออกมาให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็จับยืนปีกซ้ายไปละกัน กานาโชก็ฝืนตำแหน่งตัวเองไปหน่อย เล่นปีกขวาไปเล่นไปเล่นมาโดน drop เพราะไม่ถนัด อามัดดิยาโลเลยได้เฉิดฉายในยุคของเอริกเทนฮากครับ แต่รุดฟานนิสรอยก็คิดต่างจากเอริกเทนฮากไปอีก ในเกมที่พบกับเชลซีครับ มาคัสแรชฟอร์ดถูกจับไปเล่นปีกขวา อเลคันโด กานาโชเล่นปีกซ้ายครับ ซึ่ง มีจังหวะที่แรชฟอร์ด ยิงไปชนคานจากการเติมมาด้านขวาด้วย และมีโอกาสเปิดครอสเข้ามาสวยๆอีกหลายครั้งครับ มันก็แสดงให้เห็นว่า เฮ้ย แรชฟอร์ดก็เล่นได้นี่หว่ากับตำแหน่งปีกขวา ในเมื่อกานาโชมันยังเป็นดาวรุ่งอยู่ และมันสไตล์อาจจะมองได้ว่ากานาโชยังมีสไตล์แค่สไตล์เดียวคือหักเข้าใน เพราะฉะนั้นการจะปรับเปลี่ยนในทันทีทันใดมันคงจะยากเกินไปสำหรับเด็กอายุแค่ 20 กว่าๆเอง เพราะฉะนั้นแรชฟอร์ดผมเชื่อว่าเขา มีภาวะ ความเป็นผู้นำมีภาวะอาวุโสมากพอครับ ที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองเพื่อยึดเป็น11ผู้เล่นตัวจริงให้ได้ครับอย่าโอเกินมันถูกโอมาจนแรชฟอร์ดไม่สามารถก้าวข้ามผ่านเป็นนักเตะระดับโลกได้ครับนี่คือสิ่งที่รุดฟานนิสเตลรอยคิดง่ายๆวางแผนง่ายๆแค่กลับมา back to basic อ่ะ มันทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดูมีชีวิตชีวาในเกมรุกและก็เกมรับมากขึ้นครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาครับ การจับมานูเอล อูกาเต้เล่นร่วมกับคาเซมิโร่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งตอนแรกพจจิก็ ตั้งคำถามอยู่แหละ ว่า2คนนี้มันสไตล์ใกล้เคียงกันเกินไปหรือเปล่าครับ ที่จะมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับทั้งคู่ แต่ปรากฏว่าเฮ้ย ใช้ได้ไม่ขี้เหร่ครับ และกลายเป็นว่าคาเซมิโร่สามารถมีอิสระในการปั้นเกมรับ ขึ้นมาสู่เกมรุก และคนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดจากการจับมานูเอล อูกาเต้ยืนคู่กับคาเซมิโร่ นั่นก็คือการคืนฟอร์มเก่งของบรูโน่ แฟร์นันเดสครับบรูโน่ แฟร์นันเดส ยิงประตูไม่ได้เลยในซีซั่นนี้ในยุคของเอริกเทนฮากแต่พอเปลี่ยนมือไปเป็นรุดฟานนิสรอย2เกมเท่านั้นยิงไปแล้ว3ประตูครับบรูโน่ แฟร์นันเดสได้รับอิสระในการทำเกมรุกไม่ต้องห่วงเกมรับเพราะว่ามีอูกาเต้กับคาเซมิโร่คอยปัดกวาดคอยปะทะคอยเก็บงานให้เป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นบรูโน่ไม่ต้องพะวงหลังครับบรูโน่มีอิสระจะขึ้นเกมทางไหนตรงไหนก็ได้ครับนี่คือการดึงศักยภาพของบรูโน่ แฟร์นันเดสกลับออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อมาครับรุดฟันนิสรอยการเปลี่ยนตัวของเขาเนี่ย แอบมีนัยยะเหมือนกันนะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ตามตำแหน่งเหมือนที่เอริกเทนฮากทำเป็นประจำครับ อย่างในเกมที่พบกับเชลซีเนี่ยถ้าเราสังเกตได้ว่าช่วงท้ายเกมครับ โคพาเมอร์ playmaker ของสิงโตน้ำเงินครามเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเชลซีเริ่มขยับเกมรุกได้น่ากลัวมากขึ้น รุดฟานนิสรอยไม่รอช้าครับตัดสินใจเปลี่ยนวิกตอร์ลินเดเลฟ ลงมาแทนทางด้านของมานูเอล อูกาเต้ทันที ซึ่งตอนแรกพอจิก็คิดว่าเฮ้ยรุดอาจจะเคยเห็นลิซันโดมาติเนสเล่นมิดฟิลด์ตัวรับตอนอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะเอาลินเดเลฟไปยืนเซนเตอร์คู่กับทางด้านของมาตัสเดลิกและลิซันโดมาติเนสขยับขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเพื่อช่วยตัดเกมอีกแรงหนึ่งครับ ปรากฏว่ารุดคิดแบบง่ายๆแต่มีนัยยะเอาวิกตอร์ลินเดเลฟลงมาเพื่อตามเป็นเงาโคพาเมอร์โดยเฉพาะครับ เราจะเห็นแท็กติกแบบนี้กับกุนซือระดับโลกมากมายไม่ว่าจะเป็นโชเซ่มูรินโญ่หรืออีกหลายๆคนที่พอ ยอมเสียผู้เล่นเพียงแค่1คนครับ เพื่อจับตายนักเตะคนสำคัญที่สุดของคู่แข่งครับ แล้วมันก็ดูได้ผลนะเพราะว่าหลังจากที่วิกตอร์ ลินเดเลิฟลงมา ก็ดูโคพาเมอร์ก็จะเงียบๆไปครับอาจจะเป็นเอนโซ เฟร์นันเดสที่ลงมาเป็นสำรองมีบทบาทมากขึ้น มูดริกทางด้านซ้ายเปโดเนโตทางด้านขวาก็จะขึ้นเกมทางริมเส้นเป็นหลักอยู่แล้วสำหรับเชลซีเพราะฉะนั้นการตัดโคพาเมอร์ออกไปคือผลดีมากๆที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน้อยก็มีแต้มที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ เราข้ามมาถึง ทางด้านของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกันบ้างครับขอพูดถึงสัก2ประเด็นหลักๆประเด็นแรกเลย เอนโซ มาเรสกาครับตีเนียนในการ drop เอนโซ เฟร์นันเดสจนแฟนๆเนี่ยไม่ได้มีการบ่นกล หรือพูดถึงเลยนะครับหายไปเป็นตัวสำรองแบบบางคนเขาลืมแล้วด้วยซ้ำว่าเอนโซ เฟร์นันเดสคือตัวหลักหรือตัวจริงหรอ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า พยายามที่จะหาจุดลงตัวให้กับเอนโซ เฟร์นันเดสแล้วแต่ปรากฏว่า มันไม่กลมกล่อมในแผนการเล่นของเอนโซ มาเรสกา ทำให้คู่มิดฟิลด์ตัวรับมันกลายเป็นโรมิโอ ลาเวียที่ยึดตำแหน่งตัวจริงเล่นคู่กับทางด้านของมอยเซส ไกเซโดแล้วมันก็แอบมี feel ลงตัวครับอารมณ์เหมือนคาเซมิโร่กับมาเนล อูกาเต้อยู่พอสมควร ทำให้โคพาเมอร์มีอิสระในการเล่นเกมรุกไม่ต้องพะวงหลังเพราะมีตัวปัดกวาดให้เฉกเช่นเดียวกับคาเซมิโร่และอูกาเต้ครับ และเมื่อแผนมันลงตัวมันกลมกล่อมเชลซีได้รับผลการแข่งขันตามที่ต้องการเป็นส่วนมาก ก็ไม่ใช่เรื่อง ที่จะจำเป็นต้องส่งเอนโซ เฟร์นันเดสเป็นตัวจริงเอนโซ เฟร์นันเดสกลายเป็นตัวสำรองถาวรในยุคของมาเรสกาไปแล้วนะครับ และจะถูกส่งลงมา แค่ช่วง 30 นาทีสุดท้าย 20 นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอนโซ เฟร์นันเดสอยากกลับมาเป็นตัวจริงจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเองเพื่อชนะใจเอนโซ มาเรสกาให้จงได้ครับ อีกหนึ่งอย่างครับอันนี้คือประเด็นที่ต่อเนื่องมาจากตอนที่รุดส่งวิกตอร์ ลินเดเลิฟลงมาแทนโคพาเมอร์อย่างที่บอกไปว่า พอเชลซี มีความวูบวาบในเกมรุกขึ้นมาต่อเมื่อโคพาเมอร์มีบทบาทในการครองบอลอย่างชัดเจนครับ เกมนี้ก็เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ได้ประตูตีเสมอกลายเป็นว่าโคพาเมอร์สามารถ create เกมรุกให้กับเชลซีได้อย่างเต็มที่ครับ ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ถอยไปตั้งรับเป็นหลักเลย การแจกจ่ายบอลของโคพาเมอร์อันตรายจริงๆครับถึงแม้ว่ารูปแบบการเล่นของมาเรสกาจะเน้นขึ้นทางปีกก็ตามครับ แต่มันไม่ได้ขึ้นโดยตรงจากแดนหลังเนี่ย มันจะมาพักบอลที่โคพาเมอร์แล้วพาเมอร์ก็แจกจ่ายไปหรือบางทีถ้าเซตบอลมาจาก เกมริมเส้น ก็จะตบกลับเข้ามาเพื่อให้โคพาเมอร์ได้มีส่วนร่วมกับเกมก่อนครับ แต่ในนัดที่เจอกับแมนยูนี้ต้องบอกว่าโคพาเมอร์เล่นฝืนไปในหลายจังหวะทำให้ จังหวะที่เกมมันควรจะไหลต่อเนื่องเพื่อลุ้นทำประตูต่อกลายเป็นว่ายึดบอลกลับมาคลึงบอลกลับมาเพื่อ ลองยิงเองแล้วสุดท้ายมันไม่ได้ผลครับทำให้เชลซีพลาดเก็บ3คะแนนเหมือนกันนะต้องบอกว่าทั้ง2ทีมผัดกันลุกผัดกันรับได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่กลับมาเป็นสมแล้วครับที่เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่10ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับ character ของรุดฟานนิสเตลรอย แอบเสียดายไหมที่รุดไม่ได้คุมทีมถาวรเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับส่วนแฟนเชลซีรู้สึกอย่างไรบ้างกับเกมนัดนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะและใครที่มารับชมมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยขอบคุณมากๆนะครับและอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ช่อง POJJI SAY ด้วยและเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ะ